อืม
นะครับ
เข้ามาเพลงจบพอดี
ค่อยอยากให้เบรกแรกยาวๆเพราะว่าเบรกแรกเนี่ยจากชั่วโมงหนึ่งกันวะ
เป็นหยังครับ เออ
กะควรที่จัดอยู่59นาทีเบรก2เอานาทีเดียว
ครับ อา
เป็นหยังรู้จักบ่
เป็นหยัง
ปุ๋ยข่อยสิได้ตั้งโดนๆ
<laughs>
ปุ๋ยผมจะได้ตั้งนานๆอ่ะเป็นยังไงล่ะบ่เนี่ย
เออ เตะเข้าตะโกเจ้าของเด้อเว้ย
ครับ
ครับ
เจ้าบอกไปเมื่อสักครู่นี้
อืม
ว่าเฮารถหยังก่อนรถบัสจะคันก่อน
รถบัส
รถทัวร์ 2คัน
รถทัวร์2คัน
ครับ
ครับ
กับรถตู้อีกคันหนึ่ง
อืม
นะครับงานนี้ต้องถามคุณถนอมอ่อนเกียรติพลเ
ครับ
ครับ
พราะว่าเพิ่นเป็นเจ้าเรือใหญ่เป็นผู้เจ้าของโครงการเพิ่นให้เฮาประชาสัมพันธ์ให้
อืม ครับ
คนโทรหาคุณไก่เต็มตึมเลยบัดนี้ครับนะครับแล้วก็บ่ยากกับของจริงฮะ
ครับผม ผมลองเช็คเรตติ้งเบิ่งนะครับปรากฏว่านะครับแน่นขนาดเลยนะครับ
ครับ
นั่นขนาดเลย
ตอนนี้ บูสกายไดเรกรับสายแทบบ่ทันนะครับ
รับสายแทบท่าน
ฟ้าวๆฟ้าวๆเด้ออืม
พี่น้องอยากไปน้ำนะ
ครับ
ครับ
ครับไปน้ำมากนะครับ
ผม
แล้วค่าใช้จ่ายแบบใดเดี๋ยวเขาจะสิปรึกษากัน
อืม
ครับคุณถนอมอ่อนเกียรติพลนะครับช่วยให้รายละเอียด
โทรมาจองไว้
ครับ
บลูสกายไดเรกด่วน
ครับผม
อืม
เพราะว่ามีคนโทรเข้ามาเยอะมากเลยนะครับคุณ
อา
อืม
ถนอมกับยุทธนานี่นะครับ
ครับผม
ครับ
พอเพิ่นเป็นเจ้าของโปรเจกต์เจ้าของโครงการประกาศเลยนะเพราะประกาศแล้วคนเต็มตึมเลย
อา
ครับ
ครับ
โครงการนี้เป็นโครงการจริงครับไม่ได้ปลอมนะครับ
อืม
ครับผม
ปลอมบ่ปลอมขอโทษคุณถนอมนะครับ <laughs> ของจริงฮะ
ไปทั่วอีสานนะครับไปไหว้พระไหว้เจ้าทางอีสาน
ครับผม
อืม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจดีย์มหามงคลก็อยู่หั่น
ครับผม
ว้ายพุทธมณฑลอีสานถิ่นฐานอารยธรรมพระไหมล้ำเหลือค่า
นะครับ เออ
ครับ
ตะกศิลานครพระธาตุนาดูนนี่
น่ะ
เออ
เออ
เฮ้ย มันคือแมวหน่อยแต่
ใครโกนหนวดออก
ตะกี้คือเสียบัดนี้คือแมวหน่อยนี่ไหมคือ
<laughs> ยังว่า
หนวดบ่มีคือแมวหน่อยนี่ไหม
มันบ่คือวะ มันบ่คือเจ้าของมันบ่
เออบ่คือเจ้าของ
มันคือแมวหน่อย
เออ
อะ
นะครับช่วงนี้เป็นช่วงของที่สุด
ครับ
เออ
ในโลกนะครับประมาณ3บรรทัด
ครับ ครับ
นะครับช่วงที่สุดในโลกวันนี้
อืม
รายการพวกเราภูมิใจเสนอ
อืม
ลูกอีสานภูมิใจเสนอเรื่องที่สุดในโลก
ครับ
ประเทศในโลกนี้ประเทศอะไรที่มีประชากรมากที่สุด
อืม
เฉลยแอนนั่นก็คือสาธารณรัฐ
ครับ
ประชาชนจีน
อืม
นะครับภาพตะพร้อมแล้วขึ้นหน้าจอเลยนะครับคือเมืองหลวงก็คือกรุงปักกิ่ง
ครับ
ที่ตั้งอยู่ภูมิภาคทวีปเอเชียตะวันออกนะครับนี่ก็คือสาธารณรัฐประชาชนจีนมีประชากรทั้งหมด 1,300 ล้านกว่าครับ 1,300 ล้านกว่าคน
อืม
1,300 ล้านกว่าคนนี่คือประชากรหลายที่สุดในโลก
ครับ
แต่ประเทศที่มีพื้นที่หลายที่สุดในโลกเขาก็บอกไปแล้วบอกว่าคือประเทศรัสเซีย
ครับ รัสเซีย อืม
อันดับที่2คืออินเดียอันดับที่3คืออเมริกา อันดับ4คืออเมริแห้งครับพี่น้องครับโอบาแมนไปในอเมริกา
อืม
เออ
ใหญ่ที่สุดคือประเทศจีนเนี่ยคนหลายที่สุดเลย
ครับคนหลาย
นะครับคนหลายอันดับ2คืออินเดียอันดับ3คือสหรัฐอเมริกา
อืม
จบช่วงที่สุดในโลกแห่งวันนี้แอนพวกเจ้าเสนอข่าวไปเลย
ครับ เออ แต่ว่ามีประเทศที่ประชากร
ครับ
ประชากรกันเลย
<laughs> ประชากรน้อยที่สุด แต่ว่าอันนี้มันยังบ่ทันมีสถานะเป็นประเทศ
อืม
ครับ
เขาเอิ้นเจ้าของว่าประเทศซีแลนด์
ครับผม
อืม
ตั้งอยู่กลางทะเลมีเสาสี่ต้น มีนะครับพี่น้อง search ใน Google เมืองในประเทศซีแลนด์มีเสาสี่ต้นนะครับแล้วก็เป็นเพดานขึ้นมามีประชากร5คน
ครับ อ๋อ เสาสี่ต้น
หืม
<laughs> มีประชากร5คน
โอ้ยข่อยบ่อยู่เด้
เออ ผู้ใดอยากไปเป็นท่านเซอร์ท่านหลอดท่านเขาเนี่ย
บ่เอาเสื้อข่อยก็บ่เอา ให้เป็นท่านเสื้อข่อยบ่เอาเด้
<laughs> เขาให้ซื้อ
ซื้อตำแหน่ง
ตำแหน่งนี่ฮะ
อืม
เออซื้อตำแหน่ง
แต่ว่าท่านเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันได้มาด้วยความสามารถท่านเซอร์กับหมายถึงท่านนักปราชญ์
เออ
อืม
คนที่เป็นเก่งนะครับท่านเซอร์ก็คือคนมีความรู้ความสามารถก็คือนักปราชญ์นั่นแหละครับ
ฮะ คือแมนครับว่ามันเซอร์เซอร์ซาซา
ก็คือท่านกงซุนเซอร์นะครับ
<laughs> อ่ะพี่น้องก็ไป search เบิ้งได้นะครับประเทศที่ใหญ่ที่น้อยที่หลายที่อันนี้ก็
ครับ
ที่เจ้าพงเอามาฝากทุกมืออยู่แล้ว
แต่ว่าสำหรับเจ้าต่อก่อยเสาเดียววะ ศาลพระภูมิ
<laughs> บ่แน่เพิ่นเสียชีวิตไปนี่เป็นพระภูมิเจ้าที่บุญนี่มัน
ศักดิ์สิทธิ์นี้ครับ ศักดิ์สิทธิ์นี้ ครับผม
อืม
ธรรมดาเพราะว่าสร้างความดี
ขับบ้านเสาเดียวและบ้านสี่เสา
เออ
นะครับสสที่จนที่สุดก็คือสุทัศน์เงินหมื่น มีเงินหมื่นเดียวไหม
เออ
ครับ
อ่ะมาเบิ่งข่าวเบิ่งคราวนะครับ ข้าวมันไก่ครับผู้ใดมากินข้าวมันไก่มาเบิ่งได้อบัดนี้ข้าวมันไก่พ่นพิษหามครูนักเรียนครึ่งร้อยส่งโรงพยาบาลกำมะลาไสยนั่นบ้านข่อยพอดี
อืม บ้านเจ้ากาฬสินธุ์บอกกับมาลาไส
นี่บ้านข่อยกาฬสินธุ์นี่ไปร้อยเอ็ดนี่สิแวะไปบ้านอยู่ได้นี่
ครับผม
อ่ะที่โรงพยาบาลกำมะลาไสยครับจังหวัดกาฬสินธุ์ทีมแพทย์พยาบาลและก็เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ต่างเร่งซอยเหลือนะครับนักเรียนแล้วก็ครูโรงเรียนบึงให้โน่นสว่างวิทยาตำบลหลักเมืองอำเภอกำมะลาไสยที่ถูกส่งโตเข้ามารับการรักษาหลังครูแล้วก็ นักเรียนกว่า50 คนนะครับมีอาการท้องเสียปวดท้องแล้วก็อาเจียนสาเหตุเบื้องต้นเพิ่นก็คาดว่าน่าจะเกิดจากการรับประทานอาหารกลางวันเมนูข้าวมันไก่
วาย อืม
เมื่อช่วงเที่ยง เมื่อเวลาเที่ยงนะครับ
ครับเวลา
เขาเที่ยงเขา
12 นาฬิกานั่นแหละ
กินเขาเที่ยง
ของวันที่17ครับมีนายธนูศิลป์นะครับชัยศิรินายอำเภอกระไสเนี่ยครับอำเภอกำมะลาไสยนายแพทย์สุพัฒน์ธาตุเพชรผู้อำนวยการโรงพยาบาลกำมะลาไสยคอยติดตามสถานการณ์และก็อำนวยความสะดวกซึ่งบรรยากาศก็ค่อนข้างวุ่นวายเล็กน้อยครับเนื่องจากมีนักเรียนเข้ามารับการรักษาตั้งแต่เที่ยงคืนนะฮะแล้วก็ทยอยเข้ามารับการรักษาอย่างต่อเนื่องจากการสอบถามนักเรียนรายหนึ่งทราบว่าเมื่อวันที่17พฤศจิกายนที่ผ่านมาได้รับประทานข้าวมันไก่ครับซึ่งเป็นอาหารกลางวันที่โรงเรียนทำขึ้นกระทั่งเมื่อช่วงกลางดึกก็มีอาการปวดท้องอาเจียนและก็ท้องเสียผู้ปกครองจึงได้นำตัวส่งโรงพยาบาลจึงอาการดีขึ้นเนี่ยนะฮะ
สงสัยพ่อค้าข้าวมันไก่นี่เฮ็ด ขี่ยาเฮียใส่บ่
เออ
นะครับขี่ยาเนี่ยครับเวลาทำกับข้าวนี่อย่าไปสูบยานะครับเด้อ
เออ ครับ อ่า
แมน
ว่าสิก้อยปลาว่าสิลาบหมูนะครับพอคั่วนี่บ่ควรคาบบุหรี่ส่วนมากทางอีสานนี่สิคาบบุหรี่นะครับ
ครับ ครับ
ครับ
คาบบุหรี่แล้วก็ทำกับข้าวไปด้วยนะครับเนี่ยเพิ่นสิเผลอนะครับมันตกลงไปยอดเดียวมันก็เรียบร้อยแล้วครับเฮ็ดให้
ขี้แตกขี้แตกขี้แตนเลย
ครับ
ครับขี้แตกขี้แตน
ผู้นำคนนี่ขี้แตกขี้แตนนี่
นะครับ
บ่สบายป่วยไปเป็นเดือนก็มีเลยครับ
ครับผม
แมน
มาเบิ่งทางด้านนายกอบต.บุรีรัมย์นะครับแจงเก็บเงินรถเกี่ยวข้าวนะครับรถนวดเขาเลยครับตามข้อบัญญัติอบต.สัมพันธ์บาเพิ่นออกมาแจงปญจาพุ่ง
ครับนะ ครับ
ว่า
นายแดงนะครับอนันต์รำนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับหรืออบต.เนี่ยแหละครับตำบล ตาเสานะครับอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์เพิ่งก็ได้ออกมาชี้แจงถึงสาเหตุการติดป้ายประกาศขอความว่ารถนวดเกี่ยวข้าวทุกชนิดติดต่อชำระค่าธรรมเนียมใบอนุญาตที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบล ตาเสานะครับเพิ่งก็เขียนเบอร์โทรไว้พร้อมนะครับโทร4 044นะครับ02 9340นะครับหากพาผืนนะครับ
ฝ่าฝืน
ฝ่าฝืนนะครับจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายถึงที่สุดท่านว่า
ครับ
ทางอบต.ก็ได้ดำเนินการไปตามข้อบัญญัติขององค์การบริหารส่วนตำบลตาเสา
อืม
เรื่องควบคุมนะครับ การประกอบธุรกิจนะครับเป็นอันตรายต่อสุขภาพพ.ศ. 2542 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่2นะครับพ.ศ. 2551 จึงให้มีการจัดเก็บค่าธรรมเนียมดังกล่าวเป็นประจำทุกปีนี่พ่อใหญ่จ่าพงนะครับนายแดงเมื่อกล่าวต่ออีกว่ารถนวดเขานะครับที่เขามารับจ้างในพื้นที่นะครับ
อืม
ก็ถือว่าเป็นการประกอบกิจการประเภทหนึ่งทางอบต.จึงต้องดำเนินการนะครับเก็บค่าธรรมเนียมนะครับในใบอนุญาตนะครับ ในอนุญาตนะครับในใบอนุญาตจากผู้ประกอบการรถนวดเข่าเกี่ยวเข่านะครับทุกขั้นนะครับบ่ว่าสิเป็นขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับขนาดใหญ่ก็ 1,500 บาทต่อปีขนาดเล็กกะ800 บาทต่อปีพ่อใหญ่จ่าพงนะครับ
ครับผม
อันนี้นายกอบต.เพิ่นก็ออกมานะครับเพิ่นก็ข้อบัญญัติของอบต.เพิ่นก็บัญญัติไว้นะครับ
ครับ
ครับ
ว่าสิเป็นขาหมูตัวละ20 บาทขางัวตัวละ50 บาทอันนี้เพิ่นบัญญัติไว้แล้วอยู่ใน
อ่า
ครับ
ข้อบังคับนะครับก็ต้องดำเนินการตามนั้นนะครับเพิ่นห้ามบ่ให้ไปแง่ไข่มดแดงบ่ให้แง่ได้นะครับแต่ว่าห้ามขาแม่มันจัง
แมน
อืม
สี่ครับแต่ละตำบลเพิ่นก็บัญญัติไว้นะครับเป็นกฎหมายเล็กเป็นกฎหมายน้อยถ่ายทอดออกไปนะครับทุกคนก็ต้องทำตามนะครับพอนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเพิ่นก็ดูแลตำบลนั่นนะครับ
ครับบ่คือกัน ฮะ ครับผม
คือยามเฮาแง่ไข่มดแดงนี่แหละแม่ใหญ่ข่อยแล้วก็ตายย้อนไข่มดแดง
ต้องทำตาม มันสี่ศูนย์พันได้พี่บาง
เออ
แง่เจาะเนี่ย
คนเนี่ยครับ ไม่ให้แม่มดแดงที่กัดตัวเองนะครับต้องเอา
ครับ
อ่า
แป้งนะครับเอาแป้งไปโรยหรือว่าเอายาสลบไปฉีดนะครับขาแม่มันถิ่มแล้วปีต่อๆไปแล้ว
อ่า
อืม
ลูกหลานเราจะเจอไหมมดแดงเนี่ยก็ถามเลยครับ
แมน แมนอยู่
บางตำบลผมเนี่ยก็บัญญัติไว้นะครับไม่ให้ตัดไม้นะครับไม้ไผ่นี่ไปเฮ็ดต่อเขาเห็นบ่
ครับ อืม
ครับ
ไปตัดไปโค่นออกมานะครับถ้าแก้ออกมาหลายก็ถือว่าผิดกฎหมายนะครับ
ครับผม
ครับ
เฮาก็ต้องมีคือมีแปรนะครับมีบัญญัติบรรทัดฐานไว้ถ้ากระสันมันก็อยู่บ่ได้นะครับเฮาก็สิถือ
ใช่
เออ
อภิสิทธิ์เวชชาชีวะนี่ล่ะ
ครับผม
เออ
นะครับอ่ะเฮามาเบิ่งตรงนี้ขอบคุณป้าจิรกัญญากลุ่มรักชาติกลุ่มแฟนคลับกปปสนะครับโอ้พี่มานิตภาวสุนี่ไอ้ไส้ข่อยได้นี่นะครับสุดรอนะครับใจดีพร้อมเรามีพี่สาวเป็นนายกพร้อม
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็พันตำรวจโทอุทัยภูชินนะครับคุณน้องนุชคุณประกวดคุณป้าอารยาพี่พันนีระยองอันนี้เพิ่นนั่งเบื้องหน้าจอแล้วก็คุณครูยาที่ตรังนะครับคุณภูผาคุณสิรินันท์แม่ตุ่นพลตรีสุเทพนะครับหลายผู้หลายคนที่นั่งเบื้องผู้ใดนั่งเบื้องนะครับรวมทั้งพี่หมวยเล็กแล้วก็นั่งเบื้องอยู่ผู้ใดเบื้องข่อยก็สิเอ่ย
โอ้กำ
ครับ
นันในเดือนเป็นพ้นตีหรือเปล่า
แม่นบ่
อืม
อันนี้คือบ่แม่นพยากำนันสุเทพเนี่ยอันนี้พลตรีสุเทพเราเป็นทหารเราเป็นแฟนคลับของพวกเขาแล้วก็เป็น
เดี๋ยว เดี๋ยว
เออ
แฟนคลับกปปส แล้วก็พี่สุภาพรนะครับขอบคุณครับ
ครับผมสู่กรรมสู่ฝ่ายอ่ะพี่พงษ์ครับ
อืม ครับ
เอาข้าวควายที
อาหารอีสานของแซ่บเป็นจังไดมื้อนี้
อาหารอีสาน อาหารของแซ่บอีสานมือนี้นะครับเราขอเสนอคั่วแมงแคง
ครับ อ่า
แมงแคงเนี่ยมันจะขิวฉุนขึ้นแมงดาแต่ว่าเอาไปตำแก้วเอาเจาะใส่แก้วเนี่ยแซ่บเด้
ฮะ
ครับ
เออ
ต้มน้ำขึ้นลวกใส่น้ำปลาร้าจักหน่อยพริกผงผงชูรส
ครับ ปลาร้านี่ก็ใส่อีกบ่ครับ
ใส่มันแซ่บอันนี้คือขัวกินสดๆขัวแมงแคง
เออ โอ
นะครับมันจะมีกลิ่นฉุนเหมือนแมงดาแมงดาตัวผู้จะมีกลิ่นฉุนมากแมงดาตัวเมียจะไม่มีกลิ่นเพราะฉะนั้นแมงดาตัวเมียเอาหนีไกลๆนะ
้ ครับ อืม
ครับ
ครับแมงดาตัวผู้จะมีคุณค่านี่คือแมงแคงจะมีสีเขียวจะมี
ตอน
อืม
ออกสีน้ำตาลด้วยมันจะจับอยู่ตามใบไม้นี่เขาเรียกว่าแมงแคงของแซ่บอีสาน
ครับ
เอาไปตำป่นกันเลยจ้าเถอะ
ครับ
สุดยอดนะครับอันนี้ก็คือต่อไปเป็นภาษาอีสานวันละคำ ภาษาอีสานวันละคำมือนี้ขอเสนอคำว่าบักแตงจริง
อืม
อืม
บักแตงจริงเนี่ยเป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง
ครับ
ภาษาภาคกลางเขาเรียกว่าแตงไทย
อ๋อ
โอ้
แตงจริงเนี่ยคือแตงไทย
แตง
ครับ
วันนี้กินข้าวกับอะไรวันนี้กินข้าวกับบักแตงจริงมาท่านมา
จริง
อืม
ข่อยคิดว่ามันข่อยบอกไทยถือ
อืม
อ่า
อีหลีมันเป็นแตงไทย
ครับ
นะครับ
ครับ
<laughs> ไปสั่งแต่งจริงมาดิ
ไปสร้างแตงจริงมา
อืม
โอ้บ่มีภาพไม่เบิ่ง
ท่านมันคือ บ่ผมผิดเองพอผมไม่ได้เอาภาพมาให้เพิ่น
โอ้มันเป็นหน่วยลักษณะไหนกลมๆ
มันเป็นหน่วยใหญ่ๆใช่ไหมครับบักแตงไทยเจ้าบ่เห็ดเห็ดของหวานน่ะนะ
ครับ คือจังแก่นตะลูปนี่บ่ดิ
คล้ายๆกันแต่ว่าลูกใหญ่เนี่ยมันเป็นหน่วยใหญ่ๆเอามาเห็ดของหวานใส่กะทิจักหน่อยขัวข้นน้ำตาลเนี่ยเอาน้ำตาลเอาน้ำใส่เขาเอิ้น
เออ ครับ อืม
เมือง
อืม
ว่าคนให้มันคน
บ้านเฮาเขาเอิ้นบักแตงจริง
บัก
ครับ
นะครับแตงไทยนั่นอันเดียวกันละ
แตงจริง
บักแตงล้านนี่มันเป็นจังได
เออบักแตงจริงบักแตงสร้างบักแตงสร้างก็คือบักแตงกวานั่นแหละครับบักแตง
อืม ครับผม
ครับผม
สร้างนะครับ
อืม
ครับผมนี่คือภาษาอีสานวรรคำ
เออ
ครับผม
จังน้อยเขาจังเสียวภาษาสวีเดนวรรคำ
ฮะ
ครับ
ไว้ถอเราบ่ถนัดภาษาไทยพอเราอยู่เมืองนอกโดนถ้าภาษาเมืองนอกบ่มีไผเกินเถาะเมืองอุดรครับ
ครับผมนะครับตอนนี้ผมกำลังสิส่งลูกชายผมไปเรียนอยู่ปอยเปตเลย
เออมากตั้งแต่ ฮะ
ปล่อย
ครับ
เออ
เป็ดมาอันนี้ก็ตั้งประเทศที่กัน
ครับ ต่างประเทศ
ฮะ
ท่านนายกอภิสิทธิ์แล้วจบออก
ออกฟอร์ด
ฟอร์ดอันนี้จบออกไถอันนี้จบออกเหล็กเนี่ย
ฮะ เออ
ครับผม
เรียนใส่กันน่าสนใจเพราะว่าเดี๋ยวนี้เปิดอาเซียนเปิดเสรีนะครับถ้าสนใจก็ประเทศเพื่อนบ้านก็ไปเรียนได้นะครับเพราะว่าขนาดเพื่อนบ้านยังมาเรียนในไทยหลาย
ครับ
ครับผม
นะครับวันนี้ไปเบิ่งข่าวนะฮะไปเบิ่งข่าวเบิ่งคราวนะครับลือทหารไล่กวาดจับรถเกี่ยวข้าวซ้ำ
ว่า
อบตรีดค่าธรรมเนียมชาวนาโอดเกี่ยวไม่ทันข้าวเร่งข้าวร่วงเสียหายยับว่าซั่น
จะไปเฮ็ดเพิ่น
อืม
เออ
ท้อกันรถเกี่ยวเขานั่น
แหงถูกแหงซ้ำ
มัน บ่ลื้อกันซื่อๆครับน้องตั้มครับลื้อกันซื่อๆครับที่แท้แล้วที่มันเป็นคนดีนะครับ
ลือแม่นบ่ครับ อืม อืม
เล่นไฮโลงานศพก็ไม่ให้เล่นทหารจะมาจับมาสันเพิ่นว่านะครับทหารเพิ่นก็บ่เคยไปเฮ็ดหยังเด้
เออ
ครับผม
ครับ
ทหารครับเพิ่นอยู่ของเพิ่นเดี๋ยวนี้
อืม
นะครับอยู่ผมไปบ้านผมจะบอกเรื่องทหารสู่ฟังนะครับ
ครับอืมเข้าเจ้าสา
เพิ่นกับ ปลูกผามปลูกเต้นนะครับเพิ่นอำนวยความสะดวกนะครับยางพาราคุณกรีดได้
ฮะ อืม
ไม่ใช่ว่าทหารเขาไล่นะครับไม่บ่ได้ไล่ครับบ่ได้ไล่ครับ
ครับ อืม
เสื้อได้เลยนะครับผมไปเพิ่นไปอยู่กับเพื่อนเพื่อน
ครับ
ผมลืมซื้อเพื่อนมากนะครับผมไปเบิ่งกันนะว่าแต่บามันแมนอีหลีบ่นะครับพี่น้อง
อืม แม่น
ครับ
กรีดยางพาราได้เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับตอน
เออ ครับ
ครับผม
นี้นะครับอยู่
นั่นนี่เป็นข่าวลือว่าติ
สามไส้นะครับข่าวลือข่าวลือครับ
ครับผม
เอออ่ะมาฟังกันนะครับรายงานข่าวครับเพิ่นแจ้งว่า ชาวนาบ้านตามาหมู่ที่1บ้านสุขวัฒนาหมู่16นะครับบ้านสุขสำราญหมู่18ตำบลชุมแสงบ้านตาเสาตำบลตาเสาอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะนี่แหละฮะกว่า500 ครัวเรือนกำลังประสบความเดือดร้อนอย่างหนักหลังมีกระแสข่าวว่าทหารออกตรวจจับรถเกี่ยวข้าวที่เรียกค่าเกี่ยวแพงเกินไร่ละ500 บาท อีกทั้งองค์การบริหารส่วนตำบลก็ยังติดประกาศเก็บค่าธรรมเนียมขั้นละ 2,000 บาทเหตุให้รถเกี่ยวข้าวทยอยออกจากพื้นที่ส่งผลให้ข้าวของชาวนา2ตำบลกว่า 2,000 ไร่
โอ้
ที่สุกแก่เต็มที่แล้วนะฮะเริ่มแห้งกรอบและกะเมล็ดข้าวร่วงหล่นเสียหายกะว่อนทหารนะครับจัดกำลังพลซอยชาวนาเกี่ยวข้าวก่อนเสียหายหนักเพราะเหลือรถเกี่ยวข้าวบ่กี่คันซึ่งไม่เพียงพอต่อความต้องการของชาวนาที่ต้องการจ้างเกี่ยวข้าวที่ยังเหลือกว่าอีก 2,000 ไร่คาดว่าภายใน 1-2 สัปดาห์นี้ข้าวที่เหลือก็เสียหายเบิดแน่นอนจึงขอเรียกร้องให้ภาครัฐเร่งหาแนวทางซอยเหลือชาวนาโดยการจัดหารถเกี่ยวหรือระดมกำลังพลมาช่วยเกี่ยวเก็บนะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน
ครับ
ครับ
ให้กับชาวนานะฮะ
อย่าไปโยนฉี่ให้ทหารนะครับ
เออ
แมน
ขนาดถ้าดำหน้าบ่ท่านนะครับทหารก็ยังไปดำช่วยนะครับ
แม่นครับ
แมน
เกี่ยวเข่าบ่ท่านนะครับ รถเกี่ยวเข่าเนี่ยคุณอย่าไปอ้างนะครับเพราะว่ารถเกี่ยวข้าวเนี่ยตกช่วงนี้เนี่ยมันสิแย่งกัน
ครับ อืม แม่นครับ
อ่า
นะครับอยากได้ราคาขึ้นอยากได้ราคาขึ้นมากกว่าอยู่บ้านผมไร่ละ700นะครับ
อ่า
อืม
700 นี่ไปก่อนใครเลยนะครับ
อ่า
ครับ
ถ้าคุณให้500รอก่อนนะ
อ๋
อืม
ครับถ้าละ700นี่ไปก่อน
อ
อืม
คุณดึงราคานะครับผม
ครับ
ครับ
เชื่อได้เลยว่ารถเกี่ยวข้าวนะครับคุณอย่ามาอ้างว่าทหารไล่คุณนะครับ
ครับผม
อืม
ถ้าไล่ละ900แล้วคุณมาไปเกี่ยวรถอ่ะ
แมน
ตบชักเลยทหารไอ้รถเกี่ยวเข่าเนี่ย
แมนพวก
สั่ง
เออ
แบบนี้นะครับ
แมนอันนี้เขากะ
คือจังช่วงแรกที่ทหารเพิ่นเข้าควบคุมอำนาจการปกครองนี่ทางบ้านเฮาเพิ่นก็ซาว่า
ครับ
ทหารไปตรวจจับปืนตรวจจับนู่นเครื่องตัดหญ้าเป็น
อ่า
แย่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 นะครับ
ซั่นเด้ เออเป็นข่าวลือใส่ร้าย
คุณดึงราคาเองต่างหากนะครับรถเกี่ยว
อืม ครับผม
ครับ
เขามันหน่อยนะพี่
อย่าไปเห็ดขึ้นนักข่าวบางช่อง
ฮะ ฮะ
นักข่าวแม่ยิ่งบางช่องนี่โอ้ยตั้งคำถามไหม
<laughs> เออ
บางคนขันมันผู้ชายนำกันผู้นั้นโอ้ยอีนางนี่มันตั้งคำถามมันจะตีนยันเดี๋ยวนั้นว่า
อืม
ครับ
ฮะ
มันเป็นตนาอีหลีเนี่ยก็
อยู่บ้าน
ครับ
คือเข้าข้างกัน
ผมไม่ใช่แหล่นะครับเฮ็ดกับเขาไว้แล้วเฮ็ดกับเขารอดแล้วครับไร่ละ500
ฮะ
บาท
อืม
เสียกไปไร่ละ700ครับ
เออ
อืม
นี่รถเกี่ยวข้าวผมเห็นกับตาเลยครับผมเพิ่งมานะครับ
ครับ
ครับ
ไร่ละ500รอไปก่อนนะครับ
ครับ
ฮะ
ไร่ละ 700ไปสมมติว่าเจ้านั่นให้ไร่ละ900ก็ไปไร่ละ900
อ่า อ่า
อืม
เพราะว่านานๆปีละ1 ครั้งรถนวดเขามันสิมีงานนะครับ
ครับ
เล่นโตตัวน่ะขึ้น
อืม
ครับ
ราคา
คุณต้องมีจรรยาบรรณนะครับคุณต้องมี
ครับ
ครับผม
จรรยาบรรณนะครับคุณต้องไปตามคิวไร่ละ 500ก็คือไร่ละ500นะครับ
อืม ครับ
ครับ
มาเบิ่งข่าวดีกันบ้างจะข่าวพญาจาพง
ฮะ
ครับ
ผู้แว่
ผู้ว่า
ผู้ว่า ผู้แว่อยู่ไสผู้ว่า
ผู้ว่านะครับ
ถ้าทางชลบุรีเขาจะเอิ้นผู้แว่
ผู้ว่ามุกดาหารนะครับมอบเงินช่วยเหลือชาวนากว่า6,800,000 บาทนะครับ
อืม
นี่ได้แล้วนะครับ
นี่ เป็นยังไงนโยบายของรัฐบาลชุดนี้
ไร่ละ 1,000 บาทนะครับ
เห็นบ่
พี่น้องบ่ได้เฮ็ดหน้าปังนะครับบ่ได้เฮ็ดหน้าปังเศร้าหน้ามุกดาหารเศร้าหน้าอุดรสกลนครนะครับกะได้น้ำเขาคือเก่านะครับไร่ละ 1,000 บาทนะครับ
อ่า อ่า
อืม
นี่เพราะว่าเป็นเรื่องดีทั่วประเทศเลยนะครับที่หอประชุมอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับ นายสกลสถิตโอ้ซื้ออีกอย่างคือไม่สกลสถิตจังสิ
บ้านรุยยโสป่ะนี่
ครับ บุญประดิษฐ์ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารนะครับเป็นประธานพิธีมอบเงินซอยเหลือเกษตรกรนะครับตามมาตรการเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกรนะครับในเขตอำเภอเมืองนะครับ614อำเภอเมือง614ไร่พื้นที่เพาะปลูกมีจำนวนนะครับ608,000 60,000บ่ 6.8 6. ยังพญาจาพุ่ง
อ๋ออันนี้ก็คือ 6.806 ไร่
โอ
นะครับอันนี้คือพื้นที่เพาะปลูกก็คือ
้ ครับผม
6,806 ไร่ไร่ละ 1,000 บาทนะครับแต่ไร่ละไม่เกิน
ครับ ผู้ละ15 ไร่
15 ไร่นะครับผม
ได้ผู้ละ15,000ไปนะครับได้ผู้ละ 15,000
แมน เป็นยังไงล่ะ ด้านทางทหารเป็นไงล่ะรัฐบาลทหารเขาให้บ่เพราะฉะนั้นก็ต้องขอขอบคุณตำรวจอีกจักหน่อย
ครับมอบแล้วนะครับ มอบแล้วมอบแล้ว ครับ
นะครับอันนี้สภ.ปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเพื่อนอุดมศักดิ์ปโกสันตังกำลังนางเบิงอยู่มักหลายมัก
ครับ
ครับ
รายการนี้ว่าแต่ว่าตำรวจนางเบิงทั้งโรงพักเลย
ครับ
นะครับโรงพักสภ.ปทุมรัฐแล้วก็ขอขอบคุณนะครับอาจารย์สมชัยนะครับพี่สมชัยแล้วก็อาจารย์อภิชาติท่านผอ.บัญชากัลยาณวัฒน์แล้วก็พี่ธัญรัตน์สมัยพัฒน์แล้วก็น้องปุ้ยเจ้าของร้านขายโทรศัพท์แล้วก็พี่เยานะครับพี่เยาเนี่ยเป็นกลุ่มเดอะวันซุปตานะครับอัน
ครับ
ครับ
นี้ก็เป็นแฟนคลับของเขา
อืม
นะครับกลุ่มเดอะวันซุปตาอันนี้พี่เยาขอบคุณมากครับ
ครับผมรวมถึงแฟนคลับจากต่างประเทศนะครับบว่าสินางเบิงอยู่อเมริกา
ครับ
ครับผม
เบิงอยู่อังกฤษนะครับพี่จันพี่
ครับ
พี่วิชิตนี่อยู่ฟลอริดาพี่วิชิตอยู่ฟลอริดานะเบิ่งเขาอยู่
คิม ฮะ ครับผมรวมถึงเนนคำ
อ๋อเนียนคำดูเราด้วยเหรอ
ครับ
<laughs> เออ
ผมอยากให้เนียนแอร์ดูเราบ้างจะได้ปรับตัวปรับปรุง
เอออะ
พระที่เจ้าเถาะศรัทธากับมีพระนิกร
ฮะ
พุทโธ
อืม
ยันตระเออ
ยันตะ เน้นที่ข่อยศรัทธาก็คือเนนคำเนนแอร์
อืม
ศรัทธาไปเอามาเข้าคุก
เออ ก็ว่ากันไป
ครับ
นะครับบัดนี้ไปเบิ่งเกษตรกรนะครับเมินทำสวนยางปลูกแตงโมขายฟันกำไรกว่า 400,000 ต่อปีชี้สวนยางต้นทุนสูงเสี่ยงราคาตกนะฮะ
อืม ถูกต้อง
นี่ก็เป็นการพลิกผันของพี่น้องเกษตรกรของเฮานะครับอ่ะไปเบิ่งครับเป็นตัวอย่างนะครับชาวบ้านจังหวัดนครพนมนะครับ
ใช่
ที่ตำบลพะท้ายอำเภอท่าอุเทนหลายหมู่บ้านเพิ่นก็ยึดอาชีพปลูกยางพาราร่วมพื้นที่กว่า 2,000 ไร่เป็นเวลาโดนเกือบ10 ปีมาแล้วครับ
อืม
ที่สวนก็เริ่มปลูกไม้แล้วก็สามารถกรีดน้ำยางได้แล้วนะครับแต่ช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานี่เกษตรกรต่างประสบปัญหาเรื่องรายได้เพราะราคายางพาราตกต่ำ
อืม
จะเลิกก็ไม่ได้เพราะลงทุนปลูกไปแล้วแต่ก็ต้องกำกืนฝืนทนทำใจเฝ้ารอให้ราคาเพิ่มสูงขึ้น
อืม
แต่ในตำบลเดียวกันนะฮะยังมีเกษตรกรส่วนหนึ่งที่บ่ได้สนใจปลูกยางพาราครับเลือกที่สิปลูกบักแตงโมเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นพืชระยะสั้นเก็บผลผลิตขายได้เร็วเพียง4 เดือนก็ทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำ
อืม
บางเจ้าก็ทำเงินได้มากถึง 2-3 แสนบาทต่อปีเลยทีเดียว ลุงประทวนครับจำรักษาเพิ่นอายุ57 ปีเพิ่นเป็นหนึ่งในกลุ่มเกษตรกรทำสวนแตงโมเนี่ยนะครับบ้านดงเย็นตำบลพะท้ายเพิ่นบอกว่ามีที่ดินอยู่30 ไร่ ปลูกแตงโมพันธุ์กินรีและก็พันธุ์ตอร์ปิโด
อืม
มากว่า 5 ปีแล้ว ขณะที่สวนรอบข้างนิยมปลูกยางพาราส่วนตนเลือกทำสวนแตงโมเพียงอย่างเดียวเพราะปลูกแล้วเก็บผลผลิตขายได้รวดเร็วทันใจ
ครับ อืม
โดยการทำสวนแตงโมสิเริ่มแต่งแปลงดินลงเมล็ดปลูกช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนพฤศจิกายนก็เก็บผลผลิตได้นะฮะปลูกเพียง
ครับ
3-4 เดือนก็ได้แล้วนะฮะ
อืม
แล้วก็ ว่าเพิ่นว่าส่วนตลาดนี่ดีมากบ่มีปัญหามีพ่อค้าคนกลางจากหลายภาคนำรถกระบะมาซื้อฮอดสวนกิโลละ 6-7 บาท
ครับ อืม ซุ่มปลูกยางซุ่มปลูกยางก็ไปซื้อเหล้าละกินนะครับพี่น้องครับนี่นะครับคนหัวดีไม่ต้องไปเห่อนะครับไม่ต้อง
เออ
แม่นวะ
เออ
ไปเห่อ
ถ้าเฮ็ดนึกแม่น
มีทีหาไรนะครับก็ปลูกแตงโมปลูก
ครับผม
ครับ
ข้าวโพดได้นะครับ
อืม
ซื้อซุ่มขายยางไปก็ทนไปกำคืนฝืนทนเลยนะครับราคายาง
ครับ
เออ
7-8 บาทก็ต้องกรีดขายเพราะว่ามันจังไหนมันก็ต้องได้ปลูกละเด้ปุ๋ยยังแพงป่ะเนี่ย
ครับ อืมจากกรีดน้ำยางก็เป็นกรีดเลือด
ถ้าจะได้ปุ๋ยถึกมันต้องเอากันเองพาวเวอร์พาร์ทบริษัทสมัยพัฒน์เน็ตเวิร์กจำกัดนั่นถูกมันก็รู้อยู่ว่าปุ๋ยถูกปุ๋ยแพงอย่า
อันนี้ เออ ครับ
ครับผม
ไปซื้อสิปุ๋ยถูกๆอยู่กับจ่าพงเนี่ย
เออ ฮะ
ครับนี่นะครับพืชระยะสั้น3
โอ้ย
เดือนได้ขายนะครับ
ครับ
ครับผม
บางพาราเนี่ยครับไปกรีดเถอะ
อืม
บางคนเห็นเมียพิการลอยจกลอยจกนะครับไปเก็บสวนยางแล้วลื่นโขดหินนะครับพี่น้องครับเอ็น
อ่า
อืม
ขาพลิกเมียสวยๆก็เฮ็ดให้เมียพิการเพราะว่ากลางคืนต้องไปทำงานนะครับ
อ่า อ่า
นี่แหละครับอันนี้นอนเฉยนะครับรอบเก็บผลผลิตอย่างเดียว
ครับ
โอ
อืม้
เอาต่อไปเลย
ยางพารา มาเบิ่งอันนี้นะครับวัวกตัญญูคุกเข่ากราบพระนะครับพี่น้อง
ห่วย
เออ
ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องแปลกนะครับ
ฮะ
แต่ขนาดงัวก็ยังหูจักกตัญญูรู้คนนะครับ
ข้อยก็เคยเห็นคนกตัญญูคุบเข้ากราบพระด้วยกันเนี่ยแต่ว่าถอดเกือบอันนั้นเมื่อปีกายเอาไปเบิ่งงัวกันบ้างครับอันนี้ไปเบิ่งงัว
ครับ ชาวบ้านนะครับอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับนี่กราบเจ้าแดงนี่ครับ
ครับอืม
ปา
นะครับกราบยูกับมากราบนะครับโอ้ยเป็นตะกอยแสบแต่พี่น้อง
ดโถ ไว้เป็นตะหักแต่สันตัวอย่าว่าเป็นตะก้อยแซ่บเป็นสันไหมเนาะ
เฮ็ดซี นแดดเดียวนะครับ
โอ้ยน่ารักเนาะ
หาแต่แนวกิน
พบว่างัวเพศเมียนะครับที่
ฮะ
นั่นงัวเพศเมียอีกแล้วบ้านี้ครับงัวเพศเมียนะครับที่อยู่ในวัดท่าตอนะครับอำเภอท่าตอมีลักษณะพิเศษนะครับเชื่องและเสื้อฟังพระสงฆ์
อ่า อ่า
คุกเข่านะครับและก็นั่งคุกเข่านะครับกราบลงนะครับพี่น้องครับกราบ
อืม
ครับ
บ่ได้ฝึกดิยางมากราบจู่ๆนี่ก็ยางมากราบ
ปา
จนชาว
อืม
ดโถ
บ้านก็ต่างเชื่อว่าเป็นสัตว์แสนรู้
อืม
มีความกตัญญูซื่อสัตย์นะครับจึงเดินทางไปตรวจสอบกับพบพระนฤทัยนะครับ กิตติ คุณกิตติคุณกิตติยังนี่พยัญชนะพวกนามสกุลพระ
อ๋อกิตติคุณโน
คุณ กิตติคุณโนนะครับ
กิตติคุณโน
อายุ 21 ปีนะครับเป็นพระลูกวัดกำลังเดินจูงงัวเพศเมียสีน้ำตาลนะครับชื่อว่าเจ้าแดงอายุประมาณ3
ครับ
ปีรูปร่างลักษณะสวยงามนะครับ สวยงามนะครับหุ่น
สวยงาม
ได้ลักษณะเออ
โปงขาวนะครับ
ครับ
บริเวณสนามหญ้านาโบสถ์นะครับ พระ นาฤทัยมันก็ได้เรียกเจ้าแดงนะครับให้เขามาหาพร้อมกับพูดว่าแดงแดงนั่งนั่งว่าสันว่านั่งลงเจ้าแดงกับคุกเข่ากลับนะครับนี่นะครับ
อ่า โอ้
โดย
ระหว่างแดงนี้คือแดงแสนรู้
นะครับ
อืม
นะครับแดงแสนรู้มันจะมีแดงแสนไม่รู้กับแดงแสนรู้นะ
ครับเพิ่นก็บอกว่าใน2 ปีก่อนนะครับได้มีนะครับ
เออ
คนใจบุญนะครับได้ไปไทยมาจากโลกคาสัตว์
โอ
ครับ
เอามาฝากเพิ่นไว้นะครับมีเจ้าแดงกับเจ้าดำงัวสองตัว
้ นี่แหละเขาเรียกว่าไถ่โค
ครับไทยชีวิต
อืม
ที่ควายไปไถ่ชีวิตโคเนี่ยว่ามันโคอยู่ตีด
โค ครับผม
ครับ
ีพวกเจ้าใส่ไล่ข่อยสิเนี่ยนี่แหละเขาเรียกว่าไถ่โค
นะครับ
เออ
ไถ่โคกระบือ
ครับ
เพิ่นก็ได้นำมาเลี้ยงไว้นะครับมาเลี้ยงไว้อยู่จูๆนะครับเพิ่นก็ มากราบคุกเข่าลงโดยพระนฤทัยที่ไปนั่งก็ได้เด้สิไปขี่ก็ได้แต่ว่าพระรูปอื่นนี่ไปเฮ็ดบ่ได้นะครับเพราะว่าพระนฤทัยนี่เลี้ยงมากว่า2
ครับ ครับผม
ปีแล้ว
ถ้าคนอื่นไปเนี่ยวัวจะซิดจะซาดเลยใช่ไหม
ครับ
หัวสิแลนนี้
เจ้าหัวเขาว่าซิดกับว่าซาดเนี่ย
ครับ
ครับ
คือซนเขาเอิ้นว่าซิดหรือซาด
เออ สิทธิ์อืม
ซิดกับซาด
ครับ
นะครับอ่ะบัดนี้
ห้าน
ห้านเลยวะ
ฟอกห้านเนี่ย
ปาน
อ่ะขอขอบคุณนะครับสมาชิกห้องกาแฟนะครับคุณบัญชาคุณขบวนการเสรีชนคนไทยนะครับพี่สุภาพรนะครับศิรินันท์แม่ตุลนะครับท่านผอ.วรรณการขาวราบกลุ่มรักชาติท่านพลตรี
เออ
ครับ
สุเทพกลุ่มศิลปินเพื่อชีวิตกลุ่มนี้มีคุณสั้นอยู่
ครับ
กับ
ครับ
พี่สัน
พี่สัน
สัญญาบ่
พี่สันพี่ไก่
พี่ไก่
ครับ
ครับ
เจ้าหูจากบ่ไก่ราชดำเนิน
ไก่ลัดดำเนิน
ลาดำเนิน
เดี๋ยวนี้หายไปทางไหนข่อยคิดว่าคิดถึงครับ
นะครับ
เออ
ไก่หนาวคัก
นะครับ ไก่หนาวคักๆนะครับบ่หนาวดอกมีคุณสั้นอยู่ไกลอยู่บ่หนาวแท้นะครับอ่ะ
ครับผม นะขอบ
เขาไปเบิ่งข่าว
เอาข่าวใช่ไหมมันจบแล้วนะครับ
เอาจบแล้วสิ
เวลาเบิดแล้วนะครับ
เอาเขาขอประจัดต่อบ่ได้ติด้วยข่อยบ่ทันอยากเซาอยู่ไหมอ่ะ
ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ส่ง SMS เข้ามาทักทายร่วมสนุกกันนะครับเพราะว่าสีอยู่ใสนะครับหักแพงแบ่งปันกันนะ
ครับ
แม่อ่อนนครศรีป่าขุนหาร
ครับ
ครับ
พี่แววสุรินทร์
อืมข้าราชการ
ครับ
นะครับ
เดือนตุลาคม
ข้าการเดือนตุลาพี่ตุ่มนะครับ
ครับ
เมื่ออื่นเจอกันใหม่นะครับวันนี้สวัสดี
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
ไผเห็นเขาก็แห่งคิดสั่ง นอนนั่งเจ้าก็มองหัวใจ ตั้งว่าไผ ลาสิขันอาสารับเด่นคนเก่าสาวจันเอ้ยอ้ายนี่บ่อยากเว้า อยากเว้าอยากเว้าอยากเว้าให้เธอเศร้าแม่นหมดมองไม่อยากสำรองเพราะน้องอวดเก่งคงนอนร้องเพลงหัวใจช้ำคงนอนร้องเพลงหัวใจช้ำ หัวใจช้ำ